ห้วยศาลาขามาเดี๋ยวห้วยศาลาขามา
哦，哎呀妈，出个张跑嘛咯！哎呀妈，出了路飘得个的，
อ่า นี่คือเจ้าเจ้าสาวนะครับเจ้าสาวเจ้าสาวอาข่านะครับ บ้านห้วยศาลา
哦，那些那些，
เธอเดินช่องหาขวาดูมาลุ
哎，
อ่าเป็นพิธีมั่นนะครับ
哎呀，伢要那别掏五十。
阿姐，阿姐出阿姐，阿姐出阿姐，你咯。
อันนี้คือ พี่เป็น
ลัว
รั้ว
ลัวลัว
รั้ว
ชุเผาลัว
ชุดเผารั้วครับ
วันวันรอเจ๊ยอพอยเลยแช่เตี้ยว
阿诺阿诺头安呢，阿诺头安呢头安呢。
ที่เยอะก็มาจงอ่ะ有时候那都。
你弄个啊有嘛？哎呀，莫红啊，莫莫那就没去弄啊，就不去。
我老问个要
ลัวแล้วก็เย็นลัว
一个了好多，别没。
คือมองแล้วคือมองแล้ว
คือบอกคือบอก
คือมองคือมองแล้ว
ลัวลัวคือบอกอะไร
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีชาวสยามทุกคนนะครับวันนี้ผมภคินอาข่านะครับอยู่ที่บ้านห้วยศาลานะครับวันนี้มีงานแต่งนะครับเป็น คนนี้นะครับเป็นพี่สาวผมนะครับอยู่ที่บ้านห้วยศาลา แต่งกับ พี่คนนี้นะครับเป็นชนชนเผ่าอะไรนะครับชนเผ่า ลัวะแล้วก็ ผมจะแนะนำให้รู้จักนะครับนี่ครับเป็นญาติพี่น้องครับคนไหนเป็นแม่คนไหนเป็นแม่
แม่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 
นี่นะครับคนนี้เป็นแม่นะครับน่ารักสุดๆนะครับ แล้วอยากจะรู้ว่า เวลาเราแต่งงานเนี่ยคือมีอุปกรณ์อะไรบ้างเวลาใส่เนี่ยครับเป็นชุดอะไรประมาณนี้ครับ
เอออันนี้
อ่าตรงนี้นะเครื่องประดับนะครับ เครื่องประดับอ่านี่เป็นเป็นมีดนะครับ อาวุธประจำกายเป็นประเพณีใช่ไหมพี่ประเพณีครับประเพณีต้องใส่อย่างนี้นะครับ ชนชนเผ่าของพี่เขาแล้วก็ มาดูฝั่งเจ้าสาวนะครับ
ถ่ายไก่อย่างนี้นะ
ครับอ่าไม่ไม่ทราบว่าที่มือนี้เป็นอะไรครับ
กำไล
กำไลเป็นเป็นอะไรครับ
เครื่องประดับเป็นเงิน
อ่าเป็นเงินเป็นเงินแท้เลยนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยครับ ตรงเนี้ยครับเป็นอะไรฮะ
อันนี้เงิน
อ่าเงินเงินแล้วก็ แล้วก็หูครับเป็นอะไรครับนี่
อันนี้ก็เงิน
อ่าโอเคครับ นี่นะครับ งานแต่งบ้านห้วยศาลานะครับ กับชนเผ่าอาข่าพี่พี่สาวเป็นชนเผ่าอาข่าแล้วก็พี่ชายเป็นชนเผ่า ละวะโอเคครับวันนี้ดีใจมากๆนะครับ นี่นะครับญาติๆนะครับ
เออแน่ตัว
คนไหนเป็นพ่อคนไหนเป็นพ่อพ่อครับ นี่นะครับพ่อนะครับวันนี้พ่อก็มาด้วยนะครับวันนี้พ่อมาด้วย ดีใจมากๆนะครับวันนี้พ่อนะครับ โอเคครับผมครับ
เขามาเปียนะเขามาya头尾。
นี่นะครับเปลี่ยนชุดอาขานะครับเจ้าสาวอาขานะครับ
อ๋อก็บ่ได้ก็บ่ได้โลโลไม่ได้
อ๋อเขาบีมอลอะไรไง
แบบนี้ก็มีมีอยู่เจ็ดตัวจะใส่ตัวไหนก็ใส่ตัวนี้ก็ใส่
ตัวนี้แหละสวยเธอตัวนี้แหละ ตัวนั้นแหละตัวที่เธอถืออยู่นั่นแหละ เออตัวนี้แหละสวย
ตัวพี่ใหญ่กว่าหรือเปล่า อ๋อมาพักเกี้ยงครับนะใส่เรื่อง
ไปแท็กข้างนอกไหม น้องแป๊ะจะมาบิสอบยังไงแต่ว่า
ตัวที่ทางไหนวะบอก
มาใช่ไหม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  โอเคเลย
เดี๋ยวตรงมาเนี่ยถือรถ
ยืนตรงๆสิ
มาน่าจะ
การหมดเนี่ย
<laughs> 嗯，也没就啥都没啦，伊那把家业就啊，侬也没伊那阿卡阿卡嘛，
多对对呀，
哦，到那伊那不也问阿麦，
那
也是国家而已，
那表我听啊那呢，
呃，不要去那阿卡咯，
那啊看，
伊那阿德玛，阿卡玛呀，阿卡玛呀，阿德玛我出来卡铺诶，
俺那我把电脑吧。
干嘛啦？皮原那路阿德玛我出来卡铺，一把家啦，吃阿德玛出来啦，就啊，啊吃阿德玛吃到家啦，吃就阿德哈。
啊，阿对嘛不啊，做东家一下呢，
阿德玛铺，阿德玛出海
啊对嘛不，
啊，啊，吃到家以后，那见面呢，当家去，有说过了，有说过，
嘛，阿妈他妈那么就你们也当家呀的，
阿妈当那嘛做样呢，当家有，
嗯，这边不啊，阿妈他那么就谁娘啊的，
哦，那有米那嘛叫谁呀？那阿里嘛叫路，
阿里阿里嘛就，
哦，阿阿卡样说过那东哎。
人民文明也是巧，阿卡文明也是啥？阿妈咱那地么就是样啊，也不啊，你
妈来行嘛。
哦，对了，
也比人家样嗯。
那说明恰好，但那阿苗又把了会那，你说拍的咋个个啊就啊有门没了就对了。
嗯，要么嘛么了弄讲旁边要么弄讲。
又把了会的那
看那那那我那个都请来了老婆嘛。
有门嘞，
要么啊要么。
也包呢叫我你说拍飘把压力呢，也做的没啦？啊，节目家个多有门没啦？呃，多呢。
啊，
อ๋อ
มาคาเลยอ่ะพี่เปีย
啊，对嘛，铺啥啦铺啦，佢点么个卡有啊那咯，罗米罗嘛爱咯呀，就别买咯，我买听过没啦？对嘛卡。
阿表阿爷阿母，
那对嘛不，阿卡呀，阿杰小就那个一把钱没啦，拿钱没啦，阿像那
哎，
当家人没啦。
呀来，你们干啥子？
哦，啊对嘛，菩萨那个阿卡嘛，呀来那唔在啊，唔在伊聪明达，你说派。也没就啥多来叫伢没啦，也不伢没啦，来那还喏，叫伢没来。
啥都，
呃，
也没不让你叫啥来，也没叫啥多多哎，阿卡呀，火呀来，唔介意下来，阿卡火提个米，火提个阿卡嘛呀来啦呀来嘛阿卡啦，米什么个罗啦个罗嘛米什么啦啦，这这都啦啦，阿卡嘛切没事嘛切啦不用到到提个女女搞，
哦，嗯，
伊拉面伊拉了个了那个，嗯，
啊。
我那
嗯，嗯。
啊对，还能木啥木那木的面，啊，这个咯。
那二老米嘞，啊，就那二老米嘞，啊，我那就跳就一嘞，也没有这了不来会个，就打打二来啦。
哦，我讲我讲，
我呃，我我不们呢，没红在有，
那侬不爱说俺们家呀，就说就，
哎，下来没？
人来没来侬不过，
呃，
伊那个也做没啦，要，
哎，你啊，阿里天不天么呢？请俺国边么呢？
呃，这个对俺多啊的多养嘛就的，
呃，都都养没？
哎呦哎呦啊不，原来唔在呢，做没进那伊那那，
下来没在就没？
伊那那俺嘛啥啦不咯呀，看嘛，你啊我咯你啊，侬不那天啊咯，
呃，
侬不那那把顶个咯，唔在那和那那把你个咯，他们呢？
请俺国边么呢？
阿多啊，有安尼么那，有不会当在意呢，要积极包里呢，也做没劲。
爷呢毛面啊，说个阿东那都学嘛，
嗯，
原来没在那，俺不那那把地没，
嗯，
呃，啊不贴啊，阿里贴啊，
有了。
我留了几没，那娘哎个个派又有了就没，
阿都嘛铺呢，我们没看中啊诶。
我没看，你记录带哎没啦，你记录还进别没去，
哦哦，我没我没我没。
呃，你记录还进别没去，
说那有木面诶。
呃，
啊对，阿卡呀，许多头来嘛，七八年阿姐，确就当在一个有木面啦。
妈，也没呢。
哦，有木面啦。
伊那个阿乔那个，俺家那个，吃把和家就嘛家干。
哦哦，那皮啊，有那女啊对嘛，伊那个啊对嘛，呃，人民咯，和啥啦人民，原来当在俺姐，原来当在一个啊，说明啥，少少来俺你说排不打，有木面啦，来铺铺了回来，哎毛啊，
嘛没那哎，
呃。
过了一个唔在意嘞，怕有咱呢，过了一个唔在呢也无嘛，
有了。
也无哎呀，就都个那个，怕表呢，我也来嘛，啥个唔在意的。
托那阿皮埃毛那，个老当在有，
嗯，
个人嘛压了个咯，个人嘛压了个，那伊那那阿阿对嘛阿卡要嘞，阿皮皮呢都套路面的咯，阿对还能怎样讲啊咯，
我们。
我们。
原来话卡罗有啥个多了没咯。